Good afternoon student grade 4 นะคะ ในช่วงบ่ายของ Thursday วันนี้นะคะ เรามาเรียน Computing Science วิทยาการคำนวณ วันนี้วิทยาการคำนวณจะเป็นเรื่องอินเทอร์เน็ต นะคะ อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรคะ teacher หนูได้ยินคำว่าอินเทอร์เน็ตมาเยอะแยะมากมายแล้ว ได้แต่ใช้มันอย่างเดียวใช้เน็ตใช้เน็ตแต่ไม่รู้ว่าเน็ต ที่จริงแล้วเนี่ยมันคืออะไรนะคะ และมันมีกี่ประเภทประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะเรามารู้จักความหมายของอินเทอร์เน็ตก่อนนะคะ อินเทอร์เน็ตก็คือนะคะเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกันจำนวนมากแล้วก็ครอบคลุมไปทั่วโลกทำให้เราเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็ส่งผ่านข้อมูลระหว่างกันได้ทั่วโลกเลยนะคะะทีนี้ teacher จะพามาดูวิดีโอเกี่ยวกับการให้บริการ อินเทอร์เน็ตนะคะ ทีนี้การให้บริการอินเทอร์เน็ตนะคะเรามาดูนะคะรูปแบบการค้นหานะคะ อันนี้จะเป็นของอักษรนะคะวิธีการคำนวณของป .4 นะคะ อินเทอร์เน็ตนะคะ เรารู้ความหมายเมื่อกี้ไปแล้วเนาะเป็นเครือข่ายที่เชื่อมต่อกันทั่วโลกใช่ไหมคะมันมีบริการต่างๆมากมายเลยเอามาดูบริการแรกนะคะบริการแรกของอินเทอร์เน็ตจะเป็นอะไรคะ จะเป็นเกี่ยวกับจดหมายใช่ไหมคะ ทีนี้จดหมายมันคืออะไรนะคะจดหมายอินเทอร์เน็ตหรือว่า ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะมันคือบริการส่งจดหมายรับส่งจดหมายแนบไฟล์ภาพหรือเอกสารต่างๆนะคะผ่านเครือข่ายที่เป็นอินเทอร์เน็ตที่มันมีความรวดเร็วแล้วก็สามารถติดต่อกันได้ทั่วโลกนะคะโดยจะมีผู้ใช้งานและก็ผู้รับใช่ไหมคะผู้ใช้งานเนี่ยส่วน เราจะต้องมีที่อยู่ของอีเมลก่อนนะคะอีเมล address อย่างที่เขาเรียกว่าที่นักเรียนเคยได้ยินว่า มีเมลไหมมีเมลหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะคะเป็นอีเมลที่เราจะต้องเข้าไปสมัครก่อนนะคะทีนี้เรามาดู บริการที่2บริการที่2จะเป็นการถ่ายโอนข้อมูลนะคะหรือเรียกว่า File Transfer Protocol นะคะ FTP ก็คือการถ่ายโอนแฟ้มข้อมูลข่าวสารนะคะบทความจากคอมพิวเตอร์ไปสู่เครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งนะคะลูกเขาเรียกว่าการดาวน์โหลดนะคะส่วนการนำแฟ้มข้อมูลจากเครื่องคอมพิวเตอร์ไปยังอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าการอัปโหลดนะคะทีนี้เรามาดูบริการที่3บริการที่3คืออะไรเอ่ย บริการที่ 3 จะเป็น World Wide Web นะคะ อันนี้ World Wide Web ก็คือเป็นบริการเครือข่ายที่เชื่อมโยงอะไรคะ แหล่งข้อมูลข่าวสารเข้าหากันนะคะ ครอบคลุมไปทั่วโลกเลย ลักษณะของข้อมูลที่เราสืบค้นนะคะ จะได้เป็นเอกสารเขาเรียกว่า Hyperlink นะคะ ที่สร้างด้วยภาษา HTML นะคะ HTML การเข้าถึงข้อมูลแต่ละแห่งเนี่ย จะต้องเข้าไปยังโฮมเพจก่อนนะคะโฮมเพจคืออะไร เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ต่อไปนะคะ แล้วก็จะเชื่อมต่อไปยังเว็บเพจก็คือคำว่าเว็บไซต์นั่นเองนะคะต่อมาบริการที่ 4 นะคะเห็นหน้าตาแบบนี้คุ้นๆนะคะ ไม่ใช่ Facebook ไม่ใช่ LINE นะคะ แต่มันเป็นรุ่นเก่ากว่านั้นก็คืออะไรคะ เป็นการสนทนาผ่านเครือข่ายที่เขาเรียกว่าแชทนั่นเองนะคะ แชทนะคะจะเป็นบริการสนทนาแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นของเว็บไซต์ ซึ่งเป็นการสนทนาผ่านการพิมพ์แล้วก็รับข้อความนะคะสนทนาด้วยเสียงหรือจะเป็นการติดกล้องเว็บแคมนะคะ เพื่อให้เห็นคู่สนทนาด้วยนะคะ เป็นต้นแบบของการพัฒนาวิดีโอคอลนั่นเอง ต่อมาอันที่ 5 สุดท้ายแล้วคุ้นๆไหมมันคืออะไรคะลูก มันคือชุมชนออนไลน์นะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าชุมชนออนไลน์จะเป็นบริการเครือข่ายที่ผู้ใช้เนี่ยสามารถส่งข้อความถึงกันได้ แล้วก็ติดต่อสื่อสารกับกลุ่มเพื่อนๆเยอะแยะมากมาย มีการใช้ในการแลกเปลี่ยนสินค้าขายของใช่ไหมคะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์รูปภาพวิดีโอนะคะ ข่าวสารนะคะ อย่างพวก Facebook Instagram Twitter ใช่ไหมคะเป็นต้นเนาะ อันนี้จบไปแล้ว 5 บริการ ทีนี้เรามาดูรูปแบบการค้นหาข้อมูลค้นหาความรู้กันบ้าง จะมีรูปแบบสีฟ้ารูปแบบแรกเป็นการค้นหาในรูปแบบของอะไรคะ Index Directory นะคะ Index Directory กับอะไรเอ่ย กับการค้นหาในรูปแบบ Search Engine นะคะทีนี้ดูนะคะ Search Engine ก็คือการค้นหาข้อมูลผ่านเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะที่เป็น Google นั่นเอง เข้ามาในเว็บไซต์ก่อนใช่ไหมคะ ลักษณะ Search Engine คือใช้งานจะต้องพิมพ์คำค้นหาพิมพ์ keyword ลงไปนะคะ แต่ในIndex นะคะจะเป็นการค้นหาแบบไหนคะ เป็นการค้นหาข้อมูลโดยการคลิกข้อมูลที่ต้องการจะดูในเว็บเบราว์เซอร์นั่นเองนะคะจากนั้นหน้าจอมันก็จะแสดงรายละเอียดต่างๆของหัวข้อย่อยมาให้นะคะเริ่มแรกเลยเนี่ยเราจะเข้ามา Index Directory ก่อนใช่ไหมคะ ก็คือเข้ามาที่ Search ก่อนใช่ไหมคะทีนี้เรามาลองดูขั้นตอนแรกเว็บ Search Engine นะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยมันคือซอฟต์แวร์โปรแกรมหนึ่งที่ใช้ทำหน้าที่ค้นข้อมูล อย่างเช่นข้อความรูปภาพวิดีโอ โดยการค้นหาข้อมูลที่จำเป็นที่เราเรียกว่าคำค้นหรือว่า keyword นะคะ มันจะมีช่องให้เรา search อยู่ใช่ไหมคะเรามาดูขั้นตอนแรก เราเปิดเว็บเบราว์เซอร์ Chrome มาแล้วก็ป้อน www.google.com ที่ช่องที่อยู่เว็บไซต์ที่นิ้วชี้เห็นไหมคะ จากนั้นนักเรียนก็กดลงไปที่แป้นพิมพ์ Enter มันจะปรากฏหน้าต่างเว็บ Search Engine แบบนี้เห็นไหมคะ เป็น Google แล้วก็คลิกลงไปที่ช่อง ต่อไปอันที่ 2 นักเรียนก็ป้อนอะไรเอ่ย ป้อนคำ keyword ที่เรียนต้องการค้นหา อย่างเช่น teacher ต้องการค้นหาคำว่าอะไร นักเรียนก็พิมพ์เข้าไปปุ๊บ แล้วก็กด Search ค้นหา ต่อมาคำที่ 3 มันจะเป็นการกำหนดคำค้นหาเนี่ยให้เฉพาะเจาะจงประเภทของไฟล์ข้อมูลมากยิ่งขึ้น หรือว่า file type แล้วก็นามสกุลของไฟล์ที่นักเรียนต้องการ อย่างเช่นต้องการค้นหาเฉพาะไฟล์นำเสนอที่เป็น PowerPoint PPT ก็คือ PowerPoint เป็นไฟล์นำเสนอ จะเป็น Word อะไรก็แล้วแต่นะคะทีนี้นอกจากนี้การค้นหาข้อมูลจาก google.go.th เนี่ยนะคะ ยังสามารถระบุรายละเอียดอื่นๆเล็กๆน้อยๆได้อีกนะ เพื่อเจาะจงการค้นหาได้ดังนี้นักเรียนเห็นที่ teacher ค้นหาเห็นไหมคะ เนี่ยนะคะ มันจะมีช่องเล็กๆนะคะ ให้นักเรียนได้ดูนะคะ ว่ามันจะมีการค้นหารูปภาพวิดีโอทั้งหมดนู่นนี่นั่นอันนี้ teacher แล้วมันก็จะมีเครื่องมือนะคะ เราคลิกมาตรงเครื่องมือมันจะขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าเลือกได้ว่าเราจะเอาช่วงเวลาไหนนะคะ อย่างสมมติว่า teacher เอาเรื่องโควิด-19 teacher search โควิด-19 แล้ว teacher ก็มาคลิกตรงที่เครื่องมือ แล้วก็มาคลิกภาษา นักเรียนจะเอาภาษาใด สมมติว่าจะเอาภาษาอะไรก็ได้ หรือจะเอาแค่ภาษาไทย นักเรียนก็คลิก จากนั้นมันก็จะขึ้นเวลาใดก็ได้ teacher ต้องการจะเอาข่าวในช่วงชั่วโมงที่ผ่านมา อัปเดตล่าสุด คลิกเข้าไปปุ๊บ ชั่วโมงที่ผ่านมามันก็จะขึ้นมา ก็คือมันจะเป็นข่าวสารที่อัปเดตไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะคะ เห็นไหมคะว่าข่าวสารที่เพิ่งอัปเดตนี่เห็นไหม ผ่านไป 37 นาทีเองใช่ไหมคะ ข่าวต่อมาเพิ่งลงไปเลย เพิ่งมีข่าวผ่านไป 23 นาทีที่ผ่านมานี่เอง ไม่เกิน 1 ชั่วโมง ต่อมาก็เป็นอะไรคะ ไม่เกินแค่ 13 นาทีที่ผ่านมายังไม่ถึง 1 ชั่วโมงเลยเห็นไหมคะ เพราะว่า teacher เนี่ยได้ให้คำครอบคลุมมันไปเมื่อกี้ teacher เลือกชั่วโมงที่ผ่านมาไม่เลือก เลือกข่าวสารที่มันอัปเดตใช่ไหมคะ ถ้า teacher จะไม่เอาโควิด-19 โอเค teacher ลบ teacher จะเอาดอกไม้บ้างดีกว่าพิมพ์ดอกไม้ไปปุ๊บ teacher ก็คลิกดอกไม้เลยค่ะ คลิกดอกไม้เสร็จ teacher ต้องการจะเอารูปหารูปไปใส่ตกแต่งสวยๆ teacher ก็คลิกที่เครื่องมือก่อน teacher อยากรู้ทำเฉพาะเจาะจง teacher คลิกที่เครื่องมือค่ะ แล้ว teacher จะเอาขนาด teacher อยากได้ดอก ขนาดแบบไหนประเภทไหน มันก็จะมีแล้วก็จะมีสีด้วยขนาดใหญ่แล้วกัน นะ teacher เอาขนาดใหญ่จะหาดอกไม้ขนาดใหญ่เห็นไหมคะ มันก็จะคลิกมาให้ แล้วเสร็จแล้ว teacher ไปคลิกที่เครื่องมืออีก แล้วก็มาดูที่สี teacher เอาสีเหลือง หาดอกไม้ที่มันเป็นสีเหลือง เห็นไหมคะ มันก็จะจัดหมวดหมู่หาดอกไม้ที่เป็นสีเหลืองมาให้เรา นะคะ จากนั้นเปลี่ยนดีกว่า teacher ต้องการเลือกเป็นสีฟ้า โทนสีฟ้าสีน้ำเงิน เห็นไหมคะ มันก็จะค้นหาดอกไม้ที่เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินตามที่เราต้องการ แบบนี้เลย ใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะ มาดูประเภท teacher คลิกดูประเภท clip art ประเภทภาพวาด teacher เอาเป็นภาพวาดลายเส้น มันก็จะขึ้นเป็นภาพวาดดอกไม้ที่เป็นลายเส้น เห็นไหมคะ แบบนี้ ลายเส้นสวยๆแบบนี้ นะคะ ทีนี้ ดูคำว่าสิทธิ์ในการใช้งาน คำว่าสิทธิ์ในการใช้งานก็คือลิขสิทธิ์นั่นเอง คำว่าลิขสิทธิ์เนี่ยมันจะมีบางอย่างที่เป็นลิขสิทธิ์ทั้งหมดนั่นแหละนะคะ รูปที่เขาเอามา อย่างแบบนี้เนี่ยมันมีลิขสิทธิ์ของมัน แต่ว่าถ้าเราเอาไปใช้ในการศึกษาหรือเอาไปนำเสนอนู่นนี่นั่นเนี่ย ธรรมดาเผยแพร่ข่าวสารเนี่ยปกติเนี่ยใช้ได้ แต่ถ้าจะเอาไปใช้ในการค้าอย่างเช่นเอาไปทำเป็นแบรนด์ของตัวเองใช้รูปนี้แหละ ไม่ได้นะคะ โดนจับเพราะเขามีลิขสิทธิ์ แต่ถ้าเราเอาไปทำในการเรียนเนี่ยได้นะคะลูก สำหรับ homework นะคะ วันนี้teacher มี homework ให้ นักเรียนนะคะ ก็คือจะให้นักเรียนเนี่ยเลือกหัวข้อหนึ่งหัวข้อที่สนใจ แล้วก็ไปค้นหา ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ตามที่teacher เคยสอนไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ว่าค้นหายังไงเนาะจาก Google Chrome แล้วนักเรียนก็บันทึกผลการค้นหาตามหัวข้อที่teacher ให้มาต่อไปนี้นะคะ หัวข้อที่เลือกนะคะ ข้อที่ 1 เป็นหัวข้อที่เลือก ข้อที่ 2 เป็นคำค้น ข้อที่ 3 เป็นผลการค้นหานะคะ 3.1 จะเป็นเว็บไซต์ที่ค้นว่านักเรียนเลือกเว็บไซต์อะไรในการเข้าไปค้นหา แล้วก็รายละเอียดของข้อมูลจากเว็บไซต์ที่นักเรียนค้นน่ะมันมีอะไรบ้างนะคะทีนี้เรียนดูนะคะลูก เมื่อเราทำการบันทึกสืบค้นข้อมูลแล้วใช่ไหมคะ หัวข้อที่เลือกเนี่ย teacher ยกมาให้เช่นกีฬาวัฒนธรรมหรือสถานที่ท่องเที่ยว แต่นักเรียนจะไม่เอา 3 หัวข้อนี้ก็ได้ นักเรียนจะไปค้นสัตว์ สัตว์ปีก ที่ฉันชื่นชอบ ดอกไม้ นะคะที่ชื่นชอบก็ได้แบบนี้ teacher ไม่ fix นะคะก็คือไม่ได้กำหนดนะคะไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์อะไรไว้มากนะนักเรียนจะค้นหา หัวข้ออะไรก็ได้ตามความสนใจของนักเรียนเลยนะคะเปิดกว้างแล้วเมื่อนักเรียนค้นหาเลือกหัวข้อได้แล้วนะคะสมมติว่า teacher เนี่ยเลือกหัวข้อกีฬา teacher ก็เขียน กีฬาไว้ที่หัวข้อที่เลือกนะคะทีนี้ถ้า teacher จะไปค้น teacher จะใช้คำค้นข้อที่2มันเป็นการคำว่าคำค้นคำค้นคืออะไรล่ะคะคำค้นก็คือคำที่นักเรียนพิมพ์ search เข้าไปหาใน Google Chrome นั่นแหละนะคะ ว่ามันเป็นยังไง นะคะทีนี้ดูตัวอย่างนะคะ teacher เลือกหัวข้อกีฬาทีนี้ teacher จะไปหาคำค้นข้อที่2คำค้นก็คือสิ่งที่ teacher จะค้นหานะคะ Teacher เข้ามาใน Google Chrome แล้วใช่ไหมคะจากนั้นเนี่ย teacher ก็จะมีช่องค้นหาตรงนี้ใช่ไหมคะช่องค้นหาของเราเราคลิกเข้าไปเลยปุ๊บ teacher เลือกกีฬาอะไรดีนะ teacher ขอเลือกเป็นกีฬาแต่ teacher เลือกกีฬายิมนาสติกใช่ไหมคะ teacher ก็เขียน กีฬา ยิมนาสติก นะ ยิมนาสติกของ teacher มันค้นหาให้โดยอัตโนมัตินะคะ teacher ก็ กดเลือกกีฬายิมนาสติกเข้าไปทีนี้พอกดเลือกเข้ามามันก็จะมีเว็บไซต์เยอะแยะมากมายให้ teacher ดูแบบนี้นะคะว่า teacher จะเลือกอะไรดี teacher ขอเลือกนะคะเลื่อนลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โอเค teacher มาเจอตรงนี้เป็นประวัติกีฬายิมนาสติกนะ teacher ก็เลือกอันนี้แหละ teacher จะเอาประวัติกีฬายิมนาสติกนี่แหละเข้าไปเขียนนะคะ ทีนี้ในผลการค้นหาเนาะข้อที่3ที่มันเป็นผลการค้นหานะคะที่ homework ของนักเรียนผลการค้นหา 3.1 จะเป็น เว็บไซต์ที่ค้นหา 3.2 จะเป็นรายละเอียดของเว็บไซต์ที่นักเรียนค้นหานะคะทีนี้เว็บไซต์ที่นักเรียนค้นหาเนี่ยมันคืออะไรนะคะเว็บไซต์ก็คือตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะ www.siamsporttalk.com เห็นไหมคะ SIAMSPORT siamsporttalk.com เห็นไหมคะลูก ที่มันอยู่ตรงห่วงหลายๆสีเห็นไหมคะ HTTPS เห็นไหมคะ ข้างบน นั่นแหละอันนี้คือเว็บไซต์ที่ teacher จะค้นหาพอ teacher ต้องการ จะเลือกอันนี้ teacher ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ teacher คลิกเข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บรอมันโหลดแป๊บหนึ่ง นะคะรอมันโหลดแป๊บหนึ่งเสร็จปุ๊บทีนี้ก็รอเนื้อหา ทีนี้ teacher มาเห็นเนื้อหาของมันแล้ว ยิมนาสติกนี่นะคะสำหรับกีฬายิมนาสติกนั้นได้มีการเริ่มต้นเมื่อใดมีหลักฐานteacher ก็อ่าน เสร็จแล้ว teacher ก็เอาเนื้อหาตรงนี้แหละนะคะ เข้าไปเขียนในรายละเอียดของเว็บไซต์ที่เราค้นหาในข้อ 3.2 เห็นไหมคะนี่ teacher ก็เอารายละเอียดตรงนี้แหละ แต่ถ้าเป็นนักเรียนเข้าไปสืบค้นแล้วมันมีรายละเอียดเยอะมากเลยค่ะ teacher เป็น 10 20 30 บรรทัดเลย นักเรียนก็เลือกเอาเฉพาะข้อความที่นักเรียนคิดว่ามันสำคัญ และข้อความที่นักเรียนคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่นักเรียนค้น เลือกมาสัก 2-3 บรรทัดหรือ 4-5 บรรทัดก็ได้นะคะ ลูกไม่ต้องให้มันเยอะมากนะคะสมมติ teacher ได้แล้ว teacher ก็โอเคเอาตรงนี้แหละไปเขียนในข้อ 3.2 นะคะ รายละเอียด ทีนี้เรากลับไปที่ homework ของเรานะคะ กลับมาที่ homework ของเรานักเรียนเห็นไหมคะ เมื่อกี้ teacher เข้าไปค้นหาเว็บไซต์ได้แล้วเว็บไซต์ที่ teacher เลือกก็คืออันนี้ ให้นักเรียนเอาตรงนี้มันจะมีคำค้นหา มันจะมีเว็บไซต์อยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะที่ teacher ประวัติกีฬายิมนาสติกของ www.siamsporttalk.com เอาตรงนี้เข้ามาเขียนในไหนคะ เอามาเขียนในนี้ค่ะ ในผลการค้นหาเว็บไซต์ที่ค้นหาตรงนี้นะคะและรายละเอียดล่ะคะ รายละเอียดก็คือเนื้อหาที่เราเข้าไปค้นหาเนี่ยนะคะนักเรียนก็เขียนไปย่อมานะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ Homework Teacher ก็มีแค่นี้นะคะลูก Goodbye ค่ะ